เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนรังงามวิทยา นำโดยว่าที่ร้อยตรีหญิงอภิญญาชาลีแดง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์ ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลายอาทิ การแสดงการทดลองวิทยาศาสตร์ วาดภาพระบายสี และการตอบคำถามวิทยาศาสตร์ โดยนักเรียนเข้าร่วมอย่างกระตือรือร้น แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์และทักษะการคิดวิเคราะห์ ทั้งยังสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ที่สนุกสนาน และเป็นแรงบันดาลใจให้นักเรียนได้ก้าวสู่การเป็นผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมในอนาคต